สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ ไม่ได้มาคุยเรื่องตกปลาแต่จะมาคุยเรื่อง การต่อไฟสปอตไลท์นะครับ ก็พอดีได้สปอตไลท์ตัวนี้มา 50 วัตต์ครับ เป็น AC โวลต์ ใช้ไฟ 220 โวลต์ ก็คือต่อเป็นไฟบ้านเนี่ยครับ input voltage ใช้เป็นไฟบ้านนะครับ เสร็จแล้ว LED ตัวนี้ครับ คือกำลังไฟค่อนข้างสูง เนี่ยครับ น่าจะใช้ กับการถ่ายรูป ใน ห้องย่อมๆของผมนะครับ ก็คือจะใช้ถ่ายรูปพวกคันพวกอุปกรณ์ต่างๆ รอกอะไรพวกนี้ ก็เลยเอามาลองดูว่า กำลังไฟ 50 วัตต์ จากตัวสปอตไลท์ใหญ่ๆแบบนี้ มันจะเป็นสี ส้มเหลือง ผมก็ต้องไปปรับใน white balance เพิ่ม แต่ว่ามันก็ น่าจะใช้softbox ลอง ให้เป็นสีนวลขึ้นได้ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องสายไฟกันดีกว่า สายไฟ นี่นะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ มันบอกอะไรบ้าง สายไฟเวลาเราต่อนะครับ ปกติ บ้านๆเลยอ่ะ มันก็จะมีอยู่ 2 เส้นใช่ไหมครับ ก็คือ line กับ neutral ส่วน ground เนี่ยเราไม่ค่อยได้ต่อกัน สาย ground ก็คือเป็นสายที่ช่วยจ้ำตัว เวลาไฟรั่วลงสู่ ground ก็คือลงสู่พื้นดิน นะครับ ป้องกันระบบ ไฟดูด ไฟรั่วอะไรพวกนี้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาลองต่อก็คือจะต่อแค่ 2 เส้นนะครับ พอดีสายผมอีกเส้นหนึ่งมันไม่มีสาย ground นะครับ ก็เลยจะมาลองต่อแค่ 2 เส้น ปัญหาต่อมาสำหรับคนที่ใช้แล้วไม่รู้ว่าเอ้ยอันไหนควรจะต่อเส้นไหน เพราะว่ามันมี 3 เส้นนะครับ หลักๆเลยเนี่ยในทาง AC กับ DC นะครับ กระแสไฟมันจะวิ่งไม่เหมือนกัน AC ก็คือมันจะเป็นกระแสสลับ DC มันจะเป็นกระแสตรง ดูแค่นี้พอ กระแสตรงกับกระแสสลับนะครับ ไฟบ้านมันจะเป็นกระแสสลับ ส่วนแบตเตอรี่ 3A 2A อะไรพวกนี้มันจะเป็นกระแสตรง มันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบ นะครับ ส่วน AC AC มันจะเป็นกระแสสลับ นะครับกระแสสลับมันสามารถที่จะมี ในตัวพวกนี้มันก็จะมี interface มีเป็นตัว จำชื่อไม่ได้คืนอาจารย์ไปหมดแล้ววิชาไฟฟ้า มันก็จะมีกระแส ที่มันสลับ เป็นสลับในตัวเนี้ยเสร็จแล้วเวลาเราต่อเนี่ย มันก็จะมีแค่ line กับ neutral line กับ neutral ถ้าเทียบบ้านๆเลยก็คือมันจะเหมือนขั้วบวกขั้วลบหรอกแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนเราอ่ะไม่รู้หรอกเวลาเสียบปลั๊กไปปุ๊บโอเคเราครั้งแรกเลย เราเซตระบบถูกต้อง line ต่อ line neutral ต่อ neutral ปุ๊บอีกวันหนึ่ง ไอตัวเสียบ outlet ข้างผนังอะ สลับทางปุ๊บเสียบปุ๊บ line กับ neutral นั่นแหละแต่ถ้าจะเป็น DC ปุ๊บมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะ สังเกตง่ายๆเลยสายสีเหลืองเนี่ย เหลืองเขียวส่วนใหญ่มันจะเป็น อะไรครับเป็น ground นะ น้ำเงินส่วนใหญ่มันจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น neutral ส่วนน้ำตาล จะเป็น line กับ neutral นะครับต่อเฉพาะแค่ line กับ neutral นะครับ เข้าไปในแค่ตัวระบบไฟนะครับ การต่อก็ไม่ยากครับ เช็คก่อน อันนี้เด็กๆไม่แนะนำนะครับให้ทำตาม ไฟฟ้า อันตรายถึงชีวิตนะครับ ใครจะทำก็มีความรู้นิดนึงครับต่อไฟไม่ใช่ว่าสั่งแต่ต่อนะครับ ดูดตายมาหลายคนแล้วนะครับ หรือบ่อยอย่างนี่ ไขควงประจำตัว ผมเรียนไฟฟ้ามาถามว่าได้ใช้ประโยชน์ จากตัวนี้ไหมได้ใช้ ตอนเรียนได้ใช้ ไม่ได้เรียนแล้วทุกวันนี้ก็ยังได้ใช้ นะครับ อันละ20 บาท20 บาททุกสิ่งทุกอย่างมีขายอยู่ ไขควงไฟฟ้ามีประโยชน์ยังไงมันสามารถที่จะเช็ค line neutral ได้ว่าเฮ้ยอันไหนสายที่มีไฟอันไหนสายที่ไม่มีไฟ นี่อันนี้นะครับ อันนี้ผม on สวิตช์ไว้แล้วนะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะให้ดู มันมองไม่เห็น อันเนี้ยมีไฟเห็นไหมครับ เห็นไหม ผมสลับที่ปลายสายนะ อันนี้ไม่มีไฟ สรุปนะครับ เส้นที่มีไฟก็คือเส้นสีน้ำตาล เนี่ยครับ สีน้ำเงินอันเนี้ยมีไฟ มันมีไฟทั้งคู่อ่ะ เพียงแต่ว่าเวลาลายมันวิ่งไปปุ๊บ มันจะวิ่งเส้นสีน้ำตาลเข้าโหลด ก็คือตัวสปอตไลท์แล้ววิ่งกลับมาที่ตัวสีน้ำเงิน โอเค ตอนนี้เราก็ ซัดตรงๆเลยครับ น้ำเงินเข้าน้ำเงิน น้ำตาลเข้าน้ำตาล โอเคนะ ผม off สวิตช์ก่อนเพื่อความปลอดภัย ผมยังอยากทำคลิปอยู่ อยากทำคลิปแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆต่อ ผมก็ต้อง save ตัวผมเอง ปึ๊บ การเสียบนะครับ เสียบให้จมไปเลย เสียบให้จมไปเลย แล้วก็ขัน ตัวนี้ก็ตัวละ5บาท ถามว่ากลัวไหมไฟฟ้า ถ้าเรารู้จัก safety เราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรมันนะ อย่างเช่น นั่งบนเก้าอี้ไม้ ยกขาขึ้น เอากล่องพลาสติกรองขา ตอนที่เราทำไฟ เพราะว่าส่วนหนึ่ง มันช่วยเวลาเราแจ็คพอต ตึ้งขึ้นมาไฟดูด มันจะได้ขาเราจะไม่ได้ต้องไปลงกราวที่พื้นนะ โอเค ต่อมา เห็นไหมเนี่ยผมจับให้ดูเลยว่ามันไม่นั่น ใจกล้าจริงๆ โอเค ต่อน้ำเงินนะครับ ส่วนสายกราว เขียวเหลืองผมไม่ต่อเพราะว่าไม่ได้ใช้ เพราะไฟนะครับแนะนำต่อพันเต้าให้แค่ตึงนะครับ แค่ตึงมือนะ อย่าไป โอ้โห ทะเยอทะยานขันมัน มันจะเปลืองแรงเราเปล่าๆ เกลียวเสียด้วย สายเสียด้วย โอเค ต่อเสร็จหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ โอ้ ตูดพัง ตูดสปริงพังเลยเห็นไหม ใช้มา ตัวนี้ใช้มา น่าจะ5ปี ตายตายตาย พังคามือก็วันนี้แหละ มันก็นะ จริงๆมันติดรถไว้ก็ดี ติดบ้านไว้ก็ดี มันได้ใช้อยู่แล้วอุปกรณ์พวกนี้ ที่สำคัญเนี่ย ปากแบน มันเอาไป อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นปากแบนกับปากแฉก แต่ปากแบนตัวเล็กมันสามารถที่จะไปไขเอาเลท ได้ ไขอะไรพวกนี้ได้ ก็เช็คขั้วไฟให้เรียบร้อยนะครับ ปลายสายถ้าว่ามีทองแดง ให้สั้นนะครับแล้วก็ เทปดำพันโอเคเดี๋ยวเรามาลองเทส เห็นไหมครับติดแล้ว สว่างโล่งโจ้ง อย่างนี้เป็นการต่อที่ถูกต้อง ใช้งานได้นะครับก็ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรมาแนะนำก็จะเอามาบอกต่อกันแบบนี้นะครับอันนี้ก็สิ้นสุดการ ทำให้ดูเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมจะด้วยช่วยกัน บ๊ายบาย